สวัสดีครับ ทุกคนครับ คลิปนี้ก็สิมาแชร์ประสบการณ์ของเจ้าของนะครับเนาะ การเตรียมตัวกลับมาอยู่บ้านครับ ลาออกจากงานประจำ ว่าวางแผนจั่งใดคิดจั่งใดเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดงานประจำมาเป็นสิบกว่าปีแล้วครับ ตั้งแต่ลูกบ่ทันเกิดพู้น ตอนนี้ลูกก็อายุสิบสองขวบแล้ว สิขึ้น ม.หนึ่ง แล้วครับ ก็เลยคุยกันกับแฟนเนาะว่าอยากกลับมาอยู่บ้าน ไอ้คลิปนี้ก็อันใดดีก็เอาไปใช้เนาะครับ อันใดบ่ดีก็บ่ต้องเอาไปใช้ แชร์ประสบการณ์เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเนาะครับเนาะ เพื่อผู้ใดอยากกลับมาอยู่บ้าน ผมก็คุยกันกับแฟนเนาะครับ ว่าสิโง่กลับมาอยู่บ้านแล้ว เมื่อยเฮ็ดงาน แล้วก็กลับอยากกลับมาเลี้ยงลูกพร้อม ลูกก็สิเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับ ผู้เฒ่าก็เริ่มเฒ่าไปหน้าแล้ว ก็เลยหาเงินฟ้าวเก็บเงินครับ ก็เลยบอกผู้เฒ่า จกสระไว้ท่าเนาะครับ สระหน่วยนี้ก็ขุดมาแล้วสองปีแล้วครับ ขุดปีหกสี่เดือนกุมภาเนาะครับ บอกผู้เฒ่าผู้เฒ่าขุดสระไว้ให้ เพราะว่าเพื่อสิมีน้ำเพื่อดินสิแน่นครับ แล้วก็ถมที่ เพื่ออยากเฮ็ดปลูกสร้างอิหยังเนาะครับเนาะ เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หั้นล่ะ ก็ขุดสระหน่วยนี้ล่ะ เพื่อสิไปถมที่ครับ สระหน่วยนี้ก็เบิดไปหมื่นห้าครับ เขาคิดเป็นรถ รถหกล้อนะครับ รถละร้อยแปดสิบ จักตกจักรถครับ หกสิบรถนี่ล่ะ ประมาณหกสิบรถ ไปถมที่ หกสิบรถ รถละร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบนี่รวมค่ารถไถพร้อมครับ รถไถปรับให้มันเรียบ ราคาก็เราพอใจส่ำใดเราก็บอกเขาพอครับ สระหน่วยนี้ก็ประมาณเนาะครับเนาะ หน้ากว้างก็สิอยู่ที่สิบเมตรครับ ปากขอบสระเนาะครับเนาะ ปากขอบสระประมาณสิบเมตร ความยาวก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าเมตรครับ ปากสระ ขุดสระท่าสองปีแล้ว ขุดสระเพื่อสิไปถมที่ ทางเราก็ฟ้าวหา หาเงินฟ้าวกลับมาอยู่บ้านครับ แต่ว่าถ้าสิกลับมาอยู่บ้านเลยบ่มีเงิน ว่ามาหาเอาหน้านี่คือสิบ่คือดอกครับ ต้องมีเงินสักก้อนก่อน เพราะว่าเพื่อสิมาปลูกมาสร้างมาเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่ เพื่อมันสิให้ผลผลิตเรา ก็เป็นปีอยู่ครับบ่มีรายได้ ก็แม่นอยู่ดอกว่าอยู่บ้านบ่ได้ใช้หยังหลาย ก็ค่าลูกไปโรงเรียนแหน่ ค่ากินค่าอยู่แหน่ล่ะครับ ต้องซื้อกับข้าวกิน ข้าวบ่ได้ซื้อก็แม่นอยู่ ต้องใช้เงินทุกมื้อทุกมื้อ ต้องหาเงินก่อนซะก่อนครับจั่งมา ทางบ้านก็ให้ผู้เฒ่าเพิ่นเตรียมไว้ให้ ขุดสระถมที่ไว้ให้ อันนี้สระหน่วยนี้ก็สองปีแล้วครับ ไปสิพาไปเบิ่งหม้องถมเนาะครับเนาะ ที่ที่เราถมก็บ่ใหญ่ดอกครับ หกสิบรถ ประมาณ ประมาณงานหนึ่งครับ บ่ใหญ่ ถมที่ไว้ประมาณงานหนึ่ง ปีแรกที่ถมที่ขุดสระก็พ่อกับแม่เพิ่นก็ปลูกหญ้าครับ ปลูกหญ้าไว้ให้งัว ปลูกหญ้าตรงเดินครับ พู้นเดิน ปลูกหญ้าไว้ให้งัวปีแรก บ่ทันได้ปลูกได้สร้างอิหยัง บัดนี้พอกลับมาปีที่สอง ลูกกลับ ผมก็กลับมาอยู่บ้านเนาะครับเนาะปีที่แล้ว ก็ดินมันก็แน่นพอดี ก็เลยมาปลูกมาสร้างครับ อันนี้ก็เป็นคอกหมูครับ คอกหมู คอกเป็ด คอกไก่ พู้นทางพู้นก็เป็นคอกหมูขุน คอกงัว อันนี้ก็หม้องอยู่หม้องเซาครับ ในงานหนึ่งนี่ก็ได้หลายอย่างครับ อันนี้ก็ปีใหม่ปีที่แล้วครับ มาเริ่มปลูกเริ่มสร้าง นี่คอกหมูตัวนี้ก็ใหญ่เติบ ต้นนี้เสาจักต้นหนึ่ง สอง สาม อันนี้เสาสิบต้นครับ คอก คอกหมูขุนตัวพู้น เสาหกต้นครับ ขุนหมูสองห้อง ก็สิเป็นคอกงัว คอกงัวก็เสาหกต้น แล้วก็เทิบออกมาอีกสามต้น อันนี้เป็นเสาไม้ธรรมดาครับคอกงัว กระท่อมก็เพิ่งเฮ็ดล่าสุดครับ เอาไว้ให้คนอยู่คนเซา ลงมาทุ่งก็มาเซาอยู่นี่ล่ะครับ เต็มพื้นที่แล้วครับ งานเดียวก็บ่ได้หยังหลาย ส่ำนี้ก็ถือว่าเพียงพอ ซุมื้อนี้เราก็มาเฮ็ดเองครับ ปีที่แล้ว แหนแดงก็มาเริ่มเฮ็ดปีนี้ครับ แหนแดง แหนแดงสองบ่อ นี่ก็เป็นบ่อปลา บ่อกบ อันนี้ก็เป็นบ่อกบสามบ่อครับ แปลงผักตัวนี้เราก็เฮ็ดเองปีนี้ครับ สำหรับไผสิที่อยากกลับบ้านเนาะครับเนาะ เฮ็ดงานประจำมาโดนแล้ว อยากงูกลับมาอยู่บ้านก็ฝากให้ทุกคนเตรียมตัวให้ดีนะครับเนาะ ถ้ายังมีผู้เฒ่าเฮ็ดไว้ท่าอยู่ก็ให้เพิ่นเฮ็ดไว้ท่าก่อน จั่งเช่นก็ขุดสระถมที่ มีเงินแหน่จักหน่อยก็ให้เพิ่นเฮ็ดคอกเป็ดคอกไก่คอกหมูไว้ท่าเนาะ ถ้าสิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูก็ได้ หรือว่าสิเอาไว้ปลูกผักก็ได้เนาะ ถมที่ไว้ท่า เราก็เก็บเงิน มีหน้าที่เก็บเงินก็เก็บไปก่อน มาอยู่บ้านมันต้องใช้เงินอยู่แล้วล่ะ มาอยู่บ้าน เตรียมตัวให้ดี บ่แม่นว่าปุ๊บปั๊บออกจากงานเลย บ่มีการวางแผนอิหยังครับเนาะ ผมก็คิดตอนแรกก็คุยกันกับแฟนก็ห้าสิบห้าสิบอะครับ ก็บ่ได้ปุ๊บปั๊บมาทันทีเลย ก็คุยกันสองคนนั่นแหละ เตรียมตัวให้พร้อม อันนี้ไคแหน่ผู้เฒ่าเพิ่นยังแข็งแรงอยู่ เพิ่นก็เฮ็ดไว้ท่าครับ สระหน่วยนั้นก็โอเคอยู่ครับ มีตาน้ำพร้อม ขุดมาปีแรก ปีหกสี่นะครับ เขาก็จกตาน้ำให้ตัวหนึ่ง น้ำก็ออกบ่อ ออกคักอยู่ ปล่อยปลาได้พู้นครับ แต่ก่อนยังบ่ทันได้ติดโซลาร์เซลล์ครับ โซลาร์เซลล์เขาก็ปิดปีกายครับ เพราะว่าผมกลับมาปีกาย ปีใหม่ปีที่แล้ว ก็เลยติดระบบน้ำ ระบบน้ำ เพราะว่าไฟฟ้ายังบ่ฮอดครับ เจาะบาดาลติดโซลาร์เซลล์ เพื่อสิต้องการใช้น้ำเกลือหมูเกลือหมูเกลือเป็ดเกลือไก่ครับ ก็ปล่อยลงสระนี้นำ เดี๋ยวพาเบิ่งด้านข้าง ด้านหน้านะครับเนาะ กว้างอยู่ อันนี้พ่อก็ล้อมไว้ท่าครับ เอาไม้ไผ่ละล้อม กันงัวควาย อย่างน้อยก็มีสระ มีถมที่ไว้ก็โอเคแล้วครับผมว่า ที่เหลือเรากลับมาเราจั่งมาเฮ็ดเอา มาเฮ็ดก็บ่โดนหรอกครับ เฮ็ดแป๊บเดียว แต่ว่าต้องวางแผนดีดีก่อน ว่าอยากได้หยังแหน่เนาะครับเนาะ ว่าสิเลี้ยงหยัง ปลูกหยังแหน่ ผมว่า หลายคนล่ะครับจะกลับมาอยู่บ้าน เบื่อชีวิตโรงงานจั่งซี้นะ เฮ็ดงานมาโดนแล้ว มันก็เบื่อหน่ายเนาะครับเนาะ อิ่มตัวแล้วจั่งซี้นะ ผมก็อิ่มตัวแล้วครับ บ่ได้มีปัญหาหยังดอก เมื่อย อิ่มตัว อยากกลับมาอยู่บ้านอยู่กับลูกกับเต้า กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน ยามมื้อแลงมา ยามมื้อเช้ามา เว้านัวหัวม่วนครับ หัวแตกโคบโคบจั่งซี้ ความสุขมันก็อยู่นี่ล่ะครับผมว่า สำหรับผู้ใดก็อยากกลับมาอยู่บ้านก็ ผมก็มาแชร์ประสบการณ์เนาะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคน เตรียมตัวให้พร้อม เงินน่ะสำคัญที่สุดครับ บ่แม่นว่าบ่มีเงินแล้วกลับมา อย่างน้อยเราก็ต้องซื้อกับข้าวกินล่ะครับ ถึงข้าวเราบ่ได้ซื้อก็อย่า กับข้าวก็ต้องซื้อ ค่าลูกไปโรงเรียนแหน่ ค่าใช้จ่าย ค่าฟืน ค่าไฟ ค่าน้ำแหน่ครับ ต้องจ่ายครับ ค่าเน็ตก็ต้องจ่าย ค่าใช้จ่ายก็บ่แม่นน้อยคือกันครับ มันก็ตัดออกแค่ค่าที่พักล่ะครับ แล้วก็ค่าข้าว ค่าซื้อกับข้าวแพงหั้นล่ะ อยู่บ้านก็ซื้อกับข้าวคือกัน แต่มันอาจสิบ่แพงคืออยู่หม้องเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ ค่าครองชีพมันก็แพงกว่ากันอยู่ อยู่บ้านนี่เราก็บ่แม่นว่าสิซื้ออย่างเดียวเนาะครับ ขุดสระแล้วก็ปล่อยปูปล่อยปลาลง ปลาก็บ่ได้อึดกิน เลี้ยงปูเลี้ยงปลา เลี้ยงกบ ปีกายนี่ก็เลี้ยงกบสี่บ่อแล้วผมก็ดาย เลี้ยงปลาดุกอีกสองบ่อ ปลาเข็งอีกบ่อหนึ่ง เลี้ยงผสมผสานกันไปครับ จักได้กำไรหรือได้ทุนขาดทุน ใจมักครับ เฮ็ดไปโลด ยามเกลือหัวอาหารมานี่ก็ โอ้ มันมีความสุขแท้ครับ เต้นโด่งเด่งโด่งเด่งอยู่กบก็ดาย ปีนี้ก็เตรียมบ่อเก่าเพิ่นเอาไว้ครับ จักหน่อยเขาเพาะกบก็สิซื้อลูกกบตัวละบาทครับ มาปล่อย มาเลี้ยง เลี้ยงก็ขายครับ ขายได้ค่าหัวอาหาร ได้ค่าซื้อพันธุ์กบแหน่ กบโลละร้อยครับ ปลาดุกโลละเจ็ดสิบ แต่ว่าหัวอาหารกบนี่สิแพงครับ หกร้อยกว่าบาท หัวอาหารปลาสิถูกอยู่ ปลาดุกก็สี่ร้อยกว่าบาท ครับ คลิปนี้ก็แชร์ประสบการณ์เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดอยากกลับบ้านก็เอาไปใช้ได้เนาะครับเนาะ อันใดมันบ่คือก็ปล่อยผ่านเนาะครับ อันใดมันคือ อยากเอาไปใช้ก็สามารถเอาไปใช้ได้ครับ อันใดเป็นประโยชน์เนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ผมก็มีมาฝากส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ